โอ้โห ต้องบอกว่าการทำธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยเจอกับสารพัดปัญหาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ดูซบเซากำลังซื้อที่เหมือนจะหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วไหนจะคู่แข่งที่น่ากลัวอีก แต่เชื่อไหมครับว่าท่ามกลางวิกฤตแบบนี้เนี่ยก็มีผู้ประกอบการที่โตโตแบบก้าวกระโดดได้ เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเขาทำได้ยังไง แล้วเราจะคว้าโอกาสนั้นมาเป็นของเราได้ยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประโยคนี้เลย วันนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะ K-shaped Recovery อย่างแท้จริง เอะแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ พูดง่ายๆ ก็คือเศรษฐกิจของเรากำลังแยกออกเป็น 2 ทางแบบชัดเจนมากๆครับ เหมือนตัวอักษร K เลย คือมีทั้งขาขึ้นที่พุ่งทะยานฟ้า กับขาลงที่ดิ่งลงเหว มีธุรกิจที่ต้องปิดตัวไปเยอะมาก ในขณะที่อีกหลายธุรกิจกลับเติบโตชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ดูภาพนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเจนมากเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือขาลงแบบเต็มๆ ที่ต้องเจอกับความท้าทายใหญ่ ๆ อย่างทุนจีนที่เข้ามาแบบถาโถม กฎเกณฑ์เรื่อง ESG ที่กลายเป็นทั้งต้นทุนและความท้าทายใหม่ๆ หรือแม้แต่เรื่องสังคมสูงวัยที่เปลี่ยนโจทย์ทางธุรกิจไปหมดเลย แต่ในอีกด้านหนึ่งคือขาขึ้นครับ คือธุรกิจที่ไม่ได้แค่โตธรรมดา แต่โตแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยแหละครับ เอาละทีนี้เราลองมาดูฝั่งขาขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ มาถอดรหัสกันหน่อยว่าแบรนด์ที่กำลังเติบโตแบบร้อนแรงสุดๆ เนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เคสแรกเลยที่เห็นภาพชัดมากๆนะครับสุกี้ตี๋น้อย คือท่ามกลางสมรภูมิร้านอาหารที่ดุเดือดสุดๆ หลายคนบ่นว่ากำลังซื้อหด แต่ตี๋น้อยกลับทำกำไรไปได้ถึง 1,100 ล้านบาท นี่แหละครับคือตัวอย่างของการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของคน ที่มองหาความคุ้มค่า หรือที่เรียกว่า value for money ขยับมาดูวงการเครื่องสำอางกันบ้าง แบรนด์ศรีจันทร์นี่สร้างรายได้ไปสูงถึง 1,600 ล้านบาทเลยนะครับ โตขึ้นกว่า 58%เลยทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่แบรนด์เดียวนะครับ แบรนด์สกินแคร์ไทยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น 4U2 หรือ Her Highness เนี่ย ก็เติบโตกันทั่วหน้าเลย มันแสดงให้เห็นว่าตลาดยังมีโอกาสซ่อนอยู่อีกมหาศาลเลย พูดถึงตลาดจีนนี่หลายคนอาจจะกลัวใช่ไหมครับ แต่มีคนไทยที่บุกไปแล้วชนะกลับมานะครับ ไทยโคโค่แบรนด์น้ำมะพร้าวของไทยเรานี่แหละ สามารถสร้างการเติบโตในจีนได้ถึง 41%ทำรายได้ไปกว่า 6,600 ล้านบาท นี่คือข้อพิสูจน์ชัดๆ เลยครับว่า สินค้าไทยเรามีดีพอที่จะไปแข่งในเวทีโลกได้สบายๆ ขนาดแบรนด์ที่เพิ่งเกิดใหม่เลยนะ ในตลาดที่แบบโอ้โห แข่งกันดุเดือดสุดๆ อย่างชาไทยพรีเมียม ก็ยังโตได้ครับ กาลันเนี่ยเติบโตถึง 60%ในตลาดที่เขาเรียกว่า Red Ocean เลยนะ คือเป็นตลาดที่การแข่งขันรุนแรง มีแต่คู่แข่งเต็มไปหมด แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีจุดยืนที่แตกต่างจริงๆ เนี่ย ก็สามารถแจ้งเกิดได้เสมอครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ที่หลายคนถึงกับบอกว่าเป็นปีเผาจริงเนี่ยทำไมแบรนด์เหล่านี้ถึงสามารถเติบโตสวนกระแสได้แบบมหาศาลขนาดนี้ล่ะครับ คำตอบมันอาจจะฟังดูเรียบง่ายนะ แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือพวกเขาชนะได้เพราะเข้าใจ และใช้ประโยชน์จากเทรนด์สำคัญแห่งอนาคตได้ถูกจุดนั่นเองครับ การมองเห็นโอกาสก่อนคนอื่น แล้วก็ปรับตัวได้เร็วกว่า นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า 5 เทรนด์ธุรกิจแห่งอนาคตที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมันจะสร้างโอกาสให้กับเราได้ยังไง 5 เทรนด์หลักๆ ที่เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะ มีอะไรบ้าง 1 เลยก็คือ Hyper Focus หรือการเจาะจงไปที่กลุ่มเฉพาะเพื่อสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น 2 คือ Wellness ที่ตอนนี้คนให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจแบบองค์รวมมากขึ้นเรื่อยๆ 3 คือ Natural IP หรือการใช้ทรัพย์สินจากธรรมชาติที่เป็นจุดแข็งสุดๆ ของไทยเรา 4 คือ Sustainability หรือความยั่งยืน ที่ตอนนี้กลายเป็นกลยุทธ์สำคัญทางการตลาดไปแล้ว และสุดท้าย AI ครับ ที่จะเข้ามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลย มาดูเทรนด์แรกกันเลย Hyper Focus คือข้อมูลมันบอกชัดเลยนะครับว่าคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z และ Millennial เนี่ยถึง 72%เลยนะ ยอมจ่ายเพิ่มให้กับแบรนด์ที่มีคุณค่า มีจุดยืนที่ชัดเจน และอีก 59%รู้สึกผูกพันกับแบรนด์เล็ก ๆ ที่เฉพาะทางมากกว่าแบรนด์ใหญ่ ๆ ซะอีก คือเขาไม่ได้ต้องการของที่แพงที่สุด แต่ต้องการของที่มีความหมาย มีเรื่องราว และรู้ว่าแบรนด์นี้คือใครกันแน่ เทรนด์ต่อมานี่ผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับบ้านเราเลยก็คือ natural IP หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือทรัพย์สินทางปัญญาจากธรรมชาตินี่แหละครับ ผมเคยคุยกับผู้ส่งออกน้ำมะพร้าวท่านหนึ่งนะ เขาเล่าให้ฟังว่าผมไปกินน้ำมะพร้าวมาทั่วโลกแล้ว แต่ผมยืนยันได้เลยว่าน้ำมะพร้าวไทยอร่อยที่สุดจริง ๆ นี่แหละครับคือจุดแข็งที่ใครก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนผลไม้หรือสมุนไพรต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือขุมทรัพย์ของเราเลยนะครับ จากเรื่องของธรรมชาติ มาต่อกันที่เรื่องความยั่งยืนกันบ้าง ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่ภาระหรือต้นทุนอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจไปแล้ว การมีsupply chain สีเขียว อย่างการทำตามกฎ EUDR ของยุโรป ที่เป็นกฎหมายป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย มันจะทำให้สินค้าของเราขายได้มากขึ้น เข้าถึงตลาดใหญ่ ๆ ได้มากขึ้น มันคือการทำสิ่งดีๆ ที่สร้างยอดขายได้จริงครับ และมาถึงเทรนด์สุดท้ายที่ผมคิดว่าทรงพลังที่สุดเลยนะครับ ก็คือ AI สำหรับผมนี่ AI คือ the great equalizer เลย หรือตัวสร้างความเท่าเทียมนั่นเอง มันเป็นเหมือนจุดคานงัด ที่ทำให้ผู้ประกอบการรายเล็ก ๆ สามารถแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ โดยใช้ต้นทุนที่ถูกกว่ามหาศาลเลย นี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญของเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียว เอาล่ะ พอเรารู้เทรนด์แล้วว่าโลกกำลังจะไปทางไหนคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ เราจะมาดูกันที่ 4 เสาหลักสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเหมือน framework ที่ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาใช้กันครับ Framework ที่ว่านี้มี 4 เสาหลักง่ายๆเลยครับ เสาแรกเข้าใจโลกคือการมองเทรนด์ให้ออก เสาที่ 2 เข้าใจตัวเองคือการรู้จักจุดแข็งของตัวเองให้ดี เสาที่ 3 ลับฝีมือ คือการพัฒนาทักษะทางธุรกิจให้เฉียบคมอยู่เสมอ และเสาสุดท้ายที่ 4 หาเพื่อน คือการสร้างเครือข่ายและพันธมิตรทางธุรกิจครับ ทีนี้พอมาถึงเสาที่ 2 เรื่องเข้าใจตัวเองเนี่ย ผมมี framework ง่ายๆ มาฝากกัน เรียกว่า 3D ครับ 1 คือ Detect คือการค้นหาให้เจอว่าสินทรัพย์เฉพาะตัวของเราคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นทักษะ วัตถุดิบ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น 2 คือ Define คือการนิยามคุณค่าของเราให้ชัดเจนว่าเราดีอย่างไร และเราดีสำหรับใครกันแน่ และ 3 คือ Design คือการออกแบบและเชื่อมโยงคุณค่าที่เรามีเนี่ยเข้ากับโลกยุคใหม่ให้ได้ครับ มาถึงเสาหลักที่ 3 ลับฝีมือครับ แน่นอนครับว่าเข้าใจโลกเข้าใจตัวเองอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่พอ ถ้าเราลงมือทำไม่เป็น ทักษะพื้นฐานทางธุรกิจอย่างเช่น การวางกลยุทธ์ การสร้างแบรนด์ การตลาด หรือการจัดการหลังบ้านให้ดีเยี่ยมเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อการเติบโต และเป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ นั่นก็คือการหาเพื่อน ในโลกที่มันผันผวนและเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ การทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว มันเสี่ยงและเหนื่อยเกินไปครับ การมี partner ทางธุรกิจจึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือทางรอด และเป็นทางหลักที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนเลยครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้ประกอบการทุกคนกันครับ มีคำหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ เขาบอกว่าวันนี้เราต้องปลุกจิตวิญญาณปีศาจของความเป็นผู้ประกอบการขึ้นมาครับ มันคือจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะฝันให้ใหญ่ และมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต เพื่อสร้างการเติบโตให้ตัวเองและพาเศรษฐกิจของประเทศให้รอดไปให้ได้ สุดท้ายนี้จริง ๆ ครับคำถามที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ ในสมรภูมิเศรษฐกิจรูปตัว K แบบนี้ เราจะเลือกอยู่ขาไหนกันครับ ขาที่กำลังดิ่งลง หรือขาที่กำลังพุ่งทะยานขึ้นไปข้างหน้า ทางเลือกทั้งหมดอยู่ในมือของเราทุกคนครับ